ทำไมพี่ไม่ช่วยฉันกับลูก
อยู่ที่นี่แล้วไอ้แก้ว แก้ว นิรันดา ฟ้าขอโทษ
ไม่เป็นไรนะคะคุณลุง คุณลุงแค่ฝันร้ายค่ะ
หนู ลุงฝันแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ มันเหมือนจริงมากๆเลย ลุงช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยลุงช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ
คุณลุงคะ คุณลุง ไม่เป็นไรนะคะคุณลุง คุณลุงไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ใช่ความจริงค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
ลุงขอโทษนะ ลุงขอโทษ แต่ เออ แล้ว หนูรู้ได้ยังไงว่าลุงอยู่ที่นี่เนี่ยฮะ
หนูถามเพื่อนที่ทำงานมานะคะ หนูอยากมาเยี่ยมคุณลุง คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก มันก็แบบนี้แหละ คนแก่นะ สามวันดีสี่วันไข้นะ
แก้ว วันนั้น คุณลุงพูดชื่อนี้ แล้วก็มีอาการแบบนี้เลย มีอะไรหรือเปล่าคะ เอ่อ ถ้า คุณลุงไม่สะดวกใจที่จะเล่าให้หนูฟัง ก็ ไม่เป็นไรนะคะ
แก้วคือคนรักเก่าของลุง เราเจอกันที่ห้างนั้น แล้วที่ตรงนั้น ก็เป็นที่ที่เราสองคนสัญญากันไว้ แต่ลุงก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเขาไม่ได้ที่จริงลุงอยากจะเลิกเหล้านะ แต่เพราะเหล้ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ลุงลืมความทุกข์ ว่าแก้วกับนิรันดา เขาไม่ได้อยู่กับลุงแล้ว
นิรันดา คือลูกของคุณลุงเหรอคะ
ใช่ ลูกสาวลุงน่ารักมากเลยนะรู้ไหม เขากินเก่ง เลี้ยงง่าย ลุงนี่นั่งจ้องหน้าก็ได้ทั้งวันเลยรู้ป่ะ แล้วถ้าเกิดตอนไหนที่ลุงเหนื่อยๆลุงกลับมานะแล้วลุงได้กอดเขานะ ลุงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยลูก หนู หนูเป็นอะไรหรือเปล่าหนูร้องไห้ทำไมอะฮะ
เอ่อ หนู หนู หนูซึ้งเรื่องที่คุณลุงเล่านะคะ
โอ้ย ขี้แยเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ ขี้แยเหมือนลูกสาวลุงเลยรู้ป่ะ นี่ เวลาลูกสาวลุงร้องไห้นะ ลุงจ้องตาเขานิดเดียวอะ เขาหยุดร้องทันทีเลยรู้ไหม ไหนลองสิลอง ลองจ้องตาลุงดูนะไป ดีขึ้นไหม
หนูว่า คุณแก้ว กับลูกสาวของคุณลุง คงอยากเห็นคุณลุงใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ
ลุงไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขได้หรอก ถ้าลุงยังทำเรื่องหนึ่งไม่สำเร็จอะ
เรื่องอะไรคะคุณลุง?